และผู้จัดงาน ขอขอบพระคุณท่านเป็นอย่างยิ่ง ที่ท่านให้เกียรติมาเป็นประธาน พิธีเปิด โครงการพลังสตรีลำปาง สืบสานอนุรักษ์ศิลป์ผ้าศิลป์ถิ่นไทยดำรงไว้ในแผ่นดินในครั้งนี้ การจัดงานพลังสตรีลำปางสืบสานอนุรักษ์ศิลป์สู่ไทย อีกทั้งยังเป็นการสนับสนุนและส่งเสริมการสร้างงาน สร้างอาชีพ ประกอบกิจกรรมดังนี้คือ 1. กิจกรรมเสวนา อัตลักษณ์ผ้าท้องถิ่นจังหวัดลำปาง และครั้งกราบเรียนเชิญท่านประธาน ได้เปิด งานพลังสตรีระบอบการโอท็อปและสมาชิกสตรีในลำดับต่อไปขอกราบเรียนเชิญค่ะ
มอบให้มาพบปะกับพวกเรานะครับ ซึ่งจากคำกล่าวรายงานของท่านนายกเมื่อกี้นะครับ ก็เราเนี่ยก็จะจัดกิจกรรมอยู่ 3 วัน อาชีพต่างๆในชนบทนะครับ ก็พัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆ แต่ติดอยู่นิดนึงที่ไปเดิน ที่ผมได้ติดตามข่าว อนุรักษ์ผ้าไทยนะครับ แล้วก็ส่งเสริมให้พวกเราในประเทศไทยเนี่ยได้ใส่ผ้าไทยกันปีเราตั้ง 19 ล้านบาทนะครับ แล้วปีนี้ 19 ล้านบาทเราใช้เราหมดละ เราขอเพิ่มไปอีก 4 ล้านบาท และมีแนวโน้มว่าจะได้ซะด้วยนะครับถ้านั้นเนี่ยถ้าได้ขึ้นมาเนี่ยเราก็จะได้ช่วยดูแลกลุ่มอาชีพที่เป็นสตรีของเราในพื้นที่สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดลำปาง สมาคมพัฒนาสตรีจังหวัดลำปาง ที่ได้จัดงานดีๆในครั้งนี้ขึ้นนะครับ บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วกระผมขอเปิดงาน พลังสตรีลำปางสืบสานอนุรักษ์ศิลป์ผ้าถิ่นไทยดำรงไว้ในแผ่นดินณบัดนี้
ขอเสียงปรบมือให้กับพิธีเปิดงานสตรีพลังสตรีลำปางสืบสานอนุรักษ์ศิลป์ผ้าถิ่นไทยดำรงไว้ในแผ่นดินอย่างเป็นทางการค่ะ ขอเสียงปรบมือให้กับการแสดงแฟชั่นโชว์อัตลักษณ์ผ้าถิ่นลำปางโดยนางแบบตรีจังหวัดลำปางขอเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งค่ะ สวยงามมากนะคะ ซึ่งนางแบบกิติมศักดิ์ของเราเป็นอย่างดีนะคะ วันนี้ได้เดินแบบแบบสวยงามมากนะคะ เหมือนนางแบบมืออาชีพกันเลยค่ะ เพราะว่านางแบบกิติมศักดิ์ของเรานะคะ ก็เป็นตัวแทนจากทั้ง 13 อำเภอ จากสมาคมลำปางสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดลำปาง และสหลำปางค่ะ และที่สำคัญนะคะต้องขอขอบคุณท่านประธานการไปจนถึง 20 นาฬิกาณลานแสดงสินค้าชั้น1โซนในสุดท้ายนี้ดิฉันในนามพิธีกรและตัวแทนคณะผู้จัดงานต้องขอขอบคุณในหน่วยงานองค์กรภาครัฐภาคเอกชนนะคะทุกภาคส่วนที่ร่วมจัดงานในพิธีวันนี้เสร็จสมบูรณ์อบอวลไปด้วยรอยยิ้มและความยินดี
ย้อม ใส่น้ำแร่ ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเริ่มต้นจากการพัฒนาครูบาอาจารย์ก็มาช่วยกันเยอะ เนี่ย